การปลูกดอกทานตะวันทองเศรษฐีลงกระถาง ทานตะวันเป็นดอกไม้ที่ออกดอกง่าย ดูแลง่าย และสามารถปลูกในกระถางได้อีกด้วยค่ะ การปลูกในกระถางก็ไม่ยุ่งยาก วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ เมล็ดพันธุ์ของบริษัทเจียไต๋ ซึ่งมีคุณภาพสูง ปุ๋ยเม็ดตรากระต่าย กระถาง และดิน การปลูกใส่ดินลงในกระถางประมาณ สามส่วนสี่ ของกระถาง จากนั้นใส่เมล็ดพันธุ์ทานตะวันประมาณ สองถึงสาม เมล็ด แล้วกลบเมล็ด รดน้ำพอชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ ทุกเช้าและเย็น หลังจากเมล็ดงอก มีใบเลี้ยง สองถึงสาม ใบ ให้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา โดยเว้นระยะห่างจากโคนต้นอย่างน้อย สอง นิ้ว แล้วรดน้ำให้ชุ่มทุกครั้งหลังให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยควรให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่การให้น้ำควรให้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งในช่วงเช้าค่ะ ระยะจากเพาะถึงออกดอกใช้เวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน การให้น้ำในช่วงมีดอกควรให้ทุกวัน เวลาที่เหมาะสมควรเป็นช่วงเช้า เพราะจะทำให้พืชใช้น้ำในการสร้างอาหารได้ตลอดวัน ดอกทานตะวันจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร และมีอายุจากดอกบานถึงดอกโรย สอง สัปดาห์ ง่ายเพียงเท่านี้เราก็มีดอกไม้สวยๆไว้ประดับบ้านของเราแล้วค่ะ